You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม suzuki.co.th ล็อกอินผ่าน PC ทุกวัน ได้ไอเทมเจ๋งๆ ทุกวัน กับโปรโมชั่นดีๆ เพื่อคุณ หรือจะซื้อแพ็กเกจแบบจัดเต็ม ก็ได้รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงพรีเมียร์ลีกใกล้ได้บทสรุปครบแล้วหลังนิวคาสเซิลเสมอเลสเตอร์ 0-0 ทีมสาลิกาดงการันตีไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนครับ แต่พื้นที่อันดับ 3 ยูไนเต็ดยังมีโอกาสแซงขึ้นไปได้ หากเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดใน 2 เกมที่เหลือพบเชลซีและฟูลแลมส่วนโซนท้ายตารางลีดกับเลสเตอร์ต้องลุ้นให้เอเวอร์ตันแพ้นัดสุดท้ายครับ พวกเขาต้องชนะด้วยซึ่งเงื่อนไขไม่ง่ายเลย รบกวนท่านไหนเพิ่งเข้ามาใหม่ หากชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราในการผลิตวิดีโอวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Red Cafe กลุ่มคนรักปีศาจแดงครับจะมี meeting เกมนัดสุดท้ายพบกับฟูลแลมปิดฤดูกาลแบบสวยๆในพรีเมียร์ลีกซีซั่นแรกของเทนฮากครับพบกับพวกเราพี่อังฟุตบอลจีเนียสครับจันบีปีศาจแดงผมอ๋องแมนยูสู้ตาย น้องกันกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับคุณอมวยแมนยูคุณลูกปัดเหล็กผีรีวิวครับน้องแฟร์ดูบอลแบบแฟร์พี่โจอัลฟาซีโร่น้องอาร์ม Armmear และอาจจะรวมถึงพี่โป้งสาราผีครับรายละเอียดการจองบัตร ผมจะโพสต์ไว้ที่คอมเมนต์ปัก pin ด้านล่าง หวังว่าจะพบกับทุกท่านใน meeting นัดสุดท้ายของซีซั่นจากเหตุการณ์ที่เกินเลยในเกมลาลิกาสเปนเรอัลมาดริดพบกับบาเลนเซียครับเวเนซุสจูเนียร์โดนแฟนบอลบาเลนเซียเรียกเขาว่าลิงในเชิงเหยียด ลูกพี่ใหญ่ในทีมชาติ อย่างคาเซมิโร่ก็เรียกร้องให้มีการสอบสวนจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน เพราะมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้งไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลสเปนครับ มีทั่วโลกซึ่งไม่ควรเกิดขึ้น ตัวเวเนซุสจูเนียร์ก็ได้รับกำลังใจจากคาเซมิโร่และแฟนๆครับออกมาโพสต์ขอบคุณกับความห่วงใยที่มีให้กัน ต่อกันที่แมนยูไนเต็ดเปิดตัวชุดซ้อมออกมาให้แฟนๆได้เห็นภาพกันก่อนเปิดตัวชุดแข่งขันจริงในเดือนหน้า ตามการคาดการณ์นะครับ มีสีขาวและสีดำสลับกับลายด้านข้างสีเขียวพร้อมโลโก้เทซอสผู้สนับสนุนครับให้แฟนๆได้อุดหนุนกันในช่วงต่อจากนี้ ถือเป็นการเปิดตัวต่อเนื่องหลังจากเปิดตัวชุดเรโทรสีน้ำเงินไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ซึ่งยูไนเต็ดน่าจะเป็นทีมท้ายๆเลยที่เปิดตัวชุดแข่งของซีซั่นหน้าครับเพราะทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างเปิดกันไปก่อนแล้ว มาดูการจัดงานประกาศรางวัลต่างๆของสโมสรในฤดูกาลนี้ครับจะจัดขึ้นวันที่ 29 พฤษภาคมหลังเกมพบฟูลแลมโดยเปิดให้แฟนๆได้เข้าไปโหวตที่เว็บไซต์ทางการของสโมสรครับ รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีเนี่ยมี 4 ตัวเต็งที่สื่อมองว่ามีโอกาสได้รางวัลนี้ คือมาคัส แรชฟอร์ดครับดาวซัลโวของทีมที่กำลังไล่ล่าสถิติ 30 ประตูในซีซั่นเดียว ตอนนี้ยิงไปแล้ว 29 ลูก คาเซมิโร่พี่ใหญ่ของน้องๆ คุมแดนกลางได้ยอดเยี่ยม ตัดเกม อ่านจังหวะ ออกบอลสั้นยาว และเติมขึ้นมาทำประตูลูกสำคัญ บรูโน่ แฟร์นันเดสหัวใจในเกมรุกครับ ที่คอยปั้นเกมเติมขึ้นมาหน้ากรอบ วิ่งไปทั่วสนาม ทั้งยิงเองและแอสซิสต์จัดให้เพื่อนได้หมดครับ และคนสุดท้ายลิซันโด มาร์ติเนสผู้เปลี่ยนแปลงแผงหลังของยูไนเต็ดให้น่าเกรงขามมากขึ้น ดุดันและแข็งแกร่ง รวมทั้งมีความแน่นอน กับสภาพจิตใจที่ยอดเยี่ยมครับ ทุกท่านเลือกใครเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีพิมพ์เข้ามาแสดงความเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ มาดูเรื่องราวภายในทีมกันต่อครับสื่ออังกฤษหลายที่เผยว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจะประกาศต่อสัญญามาคัส แรชฟอร์ดก่อนจบฤดูกาล โดยมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมว่าแรชชี่จะเซ็นสัญญา 5 ปีถึงปี 2028 รับค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็มีเงื่อนไขถ้าฤดูกาลก่อนหน้าเนี่ยยิงประตูได้เกิน 25 ลูก ฤดูกาลต่อไปจะได้โบนัสเพิ่มอีก 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถือเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจเพราะแรชฟอร์ดเป็นตัวหลักของทีมนอกจากค่าเหนื่อยที่สูงแล้วครับยังมีโบนัสเป็นแรงจูงใจในการกระตุ้นฟอร์มด้วย หากตีความคำว่าประกาศก่อนจบฤดูกาลก็มีโอกาสจะเป็นก่อนวันที่ 3 มิถุนายนครับก่อนนัดชิงชนะเลิศ FA คัพพบแมนซี่ซึ่งต้องมารอดูกัน มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับ ทั้งฝั่งขาเข้าและออกแอนโทนี อิลังกาเป็น shortlist ของอาเบไลป์ซิกที่สนใจดึงไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ เจ้าตัวแทบจะไม่ลงเล่นเลยในช่วงหลังครับ และไม่มีชื่อสำรองมาหลายเกมแล้ว กลายเป็นฟาคุนโด เปซี่ และก็อเลอันโด กานาโชที่ฟิตกลับมา ได้โอกาสรอ standby พี่ๆที่ข้างสนามนะครับ อิลังกาได้รับโอกาสเป็นตัวสำรองหลายเกมช่วงครึ่งซีซั่นแรก แต่ผลงานไม่น่าประทับใจ มีโอกาสทั้งขายขาดและปล่อยยืมตัวครับ อยู่ที่เอริก เทนฮากตัดสินใจอย่างไร นอกจากไลป์ซิกแล้วทีมในพรีเมียร์ลีกหลายทีมก็สนใจดึงกองหน้าชาวสวีเดนไปร่วมทีมเช่นกัน มูลค่าของเขาอยู่ที่ 20-25 ล้านยูโรในตอนนี้ แต่จะถูกบีบให้ราคาลดลงมาถ้าจะขายขาด มาดูดีลฝั่งขาเข้ากองกลางที่มีชื่อเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนจากฝั่งเบลเยียม สื่อท้องถิ่นเบลเยียมเผยว่ายูไนเต็ดจับตามองและสนใจมิดฟิลด์ฉายานิวแอนเดรสอินเนสตาคืออาตูแฟมิเลนครับของรอยัลอันทเวิร์ป แฟนปีศาจแดงในยุค 2000 ต้นๆ น่าจะคุ้นชื่อทีมทีมนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นพันธมิตรของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะตัวหมุนเวียนหลายคนในอดีต เคยถูกดึงมาจากทีมนี้ครับอาทิเช่นจอห์นโอเช รวมถึงเฟรเซอร์แคมเบล แฟมิเลนมีค่าตัวอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์ครับ และนักวิเคราะห์มองว่าเขามีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับอันเดรส อิเนสตาตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติสเปน มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม ความนิ่งและเยือกเย็นในการคุมแดนกลางนะครับ ปัจจุบันอายุ 18 ปี ซึ่งต้องมารอดูว่ายูไนเต็ดจะจริงจังดีลนี้มากแค่ไหนครับหรือมองไปที่นักเตะที่มีชื่อชั้นมากกว่าและค่าตัวจับต้องได้ในพรีเมียร์ลีกสำหรับดีลกองหน้า 2 ดีลที่เอริกเทนฮากและบอร์ดต้องตัดสินใจครับคนแรกรามูส ฮอยลุนกลับมาเชื่อมโยงในหนักอีกครั้งเมื่อช่วง 2 วันที่ผ่านมาสื่อเชื่อว่าเขาจะอำลาอตาลันตาเร็วๆนี้และไปสโมสรที่ใหญ่ขึ้น โดยทางสื่ออังกฤษยืนยันว่าค่าตัว 40 ล้านปอนด์เพียงพอที่จะทำให้สโมสรต่างๆดึงตัวกองหน้าชาวเดนมาร์กไปร่วมทีมได้และเขาเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าแฮร์รี่เคนในการเดินดีลครับเอริกเทนฮากก็ชื่นชอบในฝีเท้าฮอยลุนเป็นนักเตะที่อายุไม่เกิน 20 ปีคนเดียวในอัลโชซีเรียอาที่มีส่วนร่วมถึง 10 ประตูในฤดูกาลนี้ครับมีความแม่นยำในการซัดเข้ากรอบสูงกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนด้วยซ้ำฮอยลุนอยู่ที่ 63% ขณะที่โอซิมเฮนอยู่ที่ 51% ส่วนดีลที่แฟนๆแมนยูเต็ดชื่นชอบเหมือนกันแต่ราคาสูงเกิน 2 เท่าจากฮอยลุนอย่างดูซานวลาโฮวิชครับมีความเคลื่อนไหวจากเอเย่นส่วนตัวมัสซิโมบรัมบาติเผยว่าดูซานมีอนาคตที่ไม่แน่นอนตอนนี้กับต้นสังกัดครับก็ขึ้นอยู่กับว่ายูเวนตุสจะตัดสินใจอนาคตของเขาอย่างไรแม้ว่านักเตะเนี่ยเพิ่งจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งยูเว่จะพิจารณาข้อเสนออย่างจริงจังที่ตอนนี้มี 3 ทีมนำเสนอมาเป็นรูปธรรมคือเชลซีบาเยิร์นมิวนิกและก็อาตเลติโกมาดริดครับบัมบาติเผยส่วนยูไนเต็ดกำลังรอสถานการณ์ภายในทีมเรื่องความชัดเจนในการขายสโมสรและพวกเขาก็จะยื่นเข้ามาไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่สนใจที่ยังไม่ยื่นมาในตอนนี้ครับตามที่นักข่าวบอก ยูเวนตุสซื้อวลาโฮวิชมาจากฟิออเรนติน่า 72 ล้านปอนด์พวกเขาต้องการเงินมากกว่าเพื่อทำกำไรในดีลนี้ถ้าทีมยักษ์ใหญ่จะซื้อไปจริงๆในมุมมองความเป็นไปได้ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงมากๆที่จะใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับการซื้อกองหน้าตัวเป้าซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญครับกับตัวเลือกที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งแฮร์รี่เคนดูซานวลาโฮวิชรวมถึงลามุสฮอยลุนและโมฮัมเหม็ดคูดุสที่มีข่าวมาเมื่อวานด้วยและก็ประมาณที่เหลือบวกกับเงินที่จะได้จากการขายนักเตะออกไปก็จะมาเติมแกร่งในดีลต่างๆเช่นกองกลางกองหลังและผู้รักษาประตูที่จะเข้ามาแย่งตำแหน่งกับดาบิดเดคา น่าจะเป็นตลาดที่คึกคักของปีศาจแดงครับแต่ตอนนี้แฟนๆต้องหวังให้การขายสโมสรมีความคืบหน้ามากกว่านี้เสียก่อนทุกท่านชอบกองหน้าคนไหนพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ